คนก็จะรู้จัก Zoom ในฐานะของ Meeting เนาะใครๆก็บอกว่าอ๋อ Zoom หมอ Meeting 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 อะไรเงี้ยวันนี้เราอยากจะมาสื่อสารให้รู้ว่า
อืม
Meeting อ่ะโหถ้าเทียบ Zoom จาก Product ทั้งหมดที่อลังการเยอะแยะมากมาย Zoom Meeting เป็นแค่จุดเล็กๆ จุดหนึ่งเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามารู้กันดีกว่าว่าคำว่า
อืม
Zoom ที่ทุกคนเข้าใจว่า Meeting เนี่ยมันไม่ใช่แค่ Zoom แบบนั้นนะ มันมีมากกว่านั้นอีกมากๆ ถ้าพูดถึงตัว Zoom เนอะวันนี้ถ้าเกิดใครซื้อ
ค่ะ
Zoom แบบเสียเงินนะคะ ต้องบอกให้รู้เลยว่าคุณเสียเงินไปทุกคนเข้าใจว่าซื้อ Zoom เพื่อไป meeting แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณจ่ายเงินไปแล้วรายปีเนี่ยสิ่งที่คุณได้เลยนอกจาก meeting นะคะ
อืม
คุณได้เรื่องของแชท คุณแชทในองค์กรได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปใช้แบบ แชทที่มันเป็น Public ข้างนอกแล้ว คุณมีแชท Enterprise Chat ในองค์กรได้เลย
Zoom มากับคอนเซปต์หรือ Product ที่ชื่อว่า More than Zoom นะคะ หรือเป็นมากกว่า Zoom มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปรู้จักกัน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปินนะคะ ในรายการวีอยากแชร์ค่ะ วันนี้เป็นรายการ EP ที่ 12 แล้วนะคะ และวันนี้ปินอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ นั่นก็คือพี่เอมนะคะ Product Manager Brand Zoom VST ECS นั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปรินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปินกับพี่เอมเนี่ยก็จะพาทุกท่านมารู้จัก Zoom นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ meeting ออนไลน์อีกต่อไปแล้วนะคะ วันนี้ Zoom มากับคอนเซปต์หรือ Product ที่ชื่อว่า More than Zoom นะคะ หรือเป็นมากกว่า Zoom มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปรู้จักกัน แต่ก่อนอื่นเลยค่ะพี่เอ็มคำถามแรกเลย Zoom เนี่ยมีบทบาทยังไงบ้างในประเทศไทย
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ตัวของ Zoom เองเนี่ยเกิดมาตั้งแต่ปี 2011 แล้วนะคะ ซึ่งเขาเกิดมาจากการเป็น video conference เลยณยุคนั้นที่ยังไม่ได้ต้อง conference อะไร แต่ว่าเขาเกิดมาแบบนี้ แต่ว่าที่มีบทบาทจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทย แต่เป็นทั่วโลกเลยก็คือตอนยุคที่โควิดนั่นเองทุกคนกลับไป work from home แล้วมันฉุกเฉินกระทันหันมาก ไม่ได้มีใครเตรียมการไม่ได้อะไรมาก่อน พอ search ขึ้นไปเกี่ยวกับ conference เนี่ยแน่นอน Zoom เราทำมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นที่ที่รู้จักกันไปทั่วโลกในช่วงเวลานั้นนะคะ ปี 2019-20 ช่วงนั้นเอง
แล้วคำว่า more than Zoom เนี่ยหรือเป็นมากกว่า Zoom มันคืออะไรคะพี่เอก
จริงๆ แล้วอะค่ะ หลังจากวันที่ Zoom เข้ามามีบทบาทอย่างมากเลยกับทั่วโลกนะคะ คนก็จะรู้จัก
ค่ะ
Zoom ในฐานะของ Meeting เนาะ ใครๆก็บอกว่า อ๋อ Zoom หมอ Meeting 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 อะไรเงี้ย วันนี้เราอยากจะมาสื่อสารให้รู้ว่า
อืม
Meeting อะโห ถ้าเทียบ Zoom จาก Product ทั้งหมดที่อลังการเยอะแยะมากมาย Zoom Meeting เป็นแค่จุดเล็กๆ จุดหนึ่งเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามารู้กันดีกว่าว่าคำว่า
อืม
Zoom ที่ทุกคนเข้าใจว่า Meeting เนี่ยมันไม่ใช่แค่ Zoom แบบนั้นนะ มันมีมากกว่านั้นอีกมากๆเลย
ใน meeting ออนไลน์เนี่ยฟีเจอร์ที่ปัจจุบันเอาว่าพนักงานอย่างตัวปิ้นหรือตัวพี่เอ็มละกันที่ใช้กันทั่วไปเนี่ยก็จะมีแค่ในส่วนของเปิดกล้องเปิดไมค์แชร์สไลด์เล็กๆน้อยๆตอบแชทอะไรกันเนี้ยค่ะปิ้นเลยอยากให้พี่เอ็มมาแนะนำฟังก์ชันการใช้งานเด่นๆของ Zoom เพิ่มเติมที่นอกเหนือจากฟีเจอร์ธรรมดาพวกนี้นิดนึงอะค่ะ
อ่ะถ้าพูดถึงตัว Zoom เนอะวันนี้ถ้าเกิดใครซื้อ
ค่ะ
Zoom แบบเสียเงินนะคะ ต้องบอกให้รู้เลยว่าคุณเสียเงินไปทุกคนเข้าใจว่าซื้อ Zoom เพื่อไป meeting แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณจ่ายเงินไปแล้วรายปีเนี่ยสิ่งที่คุณได้เลยนอกจาก meeting นะคะ
อืม
คุณได้เรื่องของแชท คุณแชทในองค์กรได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปใช้แบบ แชทที่มันเป็น Public ข้างนอกแล้ว คุณมีแชท Enterprise Chat ในองค์กรได้เลย คุณมีไว้บอร์ดที่เอาไว้แชร์งานกันคุยงานกัน สามารถ track progress ต่างๆ เอ้ยเซลล์ไปขายของมาไปถึงไหนแล้วฝ่ายหลังบ้านติดตั้งไปถึงไหนหรือยัง เราสามารถทำทุกอย่างอันเนี้ยบนไวท์บอร์ดที่ Zoom ให้มาฟรีนะคะ หลังจากที่คุณซื้อไปได้เลย มีเรื่องของคลิปให้คลิปนี้เอาไว้สำหรับ HR หรือว่าแผนกต่างๆ แน่นอนเรามีพนักงานใหม่ขึ้นมาตลอด เราจะมา training ตลอดตลอดเวลาก็ไม่ได้ Product ใหม่มีเซลล์เข้าออกตลอดเวลา เราสามารถอัดคลิปเนี่ยค่ะใส่ไว้ใน Zoom นะ ให้พนักงานเข้ามาดูได้ เราจัดกลุ่มจัดแบ่งจัดทุกอย่างได้ พวกนี้ Zoom ให้มาฟรีหมดเลย จาก license ที่คุณคิดว่าคุณซื้อไปแค่ meeting แต่จริงๆมันมีพวกนี้หมดเลย
มันมีมากกว่านั้น
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆเองเนอะที่วันที่คุณซื้อ meeting เนี่ยจริงๆมันมีมากกว่านั้น แต่จริงๆอ่ะนอกจากส่วน meeting แล้วค่ะ Zoom ยังไปในเรื่องของ webinar event ห้องโต๊ะต่างๆ นึกถึง co-working space เนาะมันจะต้องมีการจองที่นั่งใช่ไหมคะวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องเดินไปแล้วมาจองแล้วนึกภาพบริษัทที่มี hot seat วันนี้ค่ะแทนที่พนักงานจะต้องมาลุ้นว่าวันนี้เข้ามาจะมีโต๊ะทำงานหรือเปล่าเพราะ hot seat มักจะมีจำนวนน้อยกว่าคนในที่ทำงานถูกไหมคะ
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดคุณมี Zoom ที่เรียกว่า Workspace Reservation พนักงานสามารถจองที่นั่งอ่ะจากที่บ้านได้เลย หรือว่ามาถึงที่ทำงาน อุ้ยวันนี้ฉันจะเข้าออฟฟิศมีที่นั่งไหมนะ สามารถเปิดดู floor plan ของบริษัทแล้วก็กดจองได้เลย
Booking ได้เลย
เลือกเวลา แล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่ต้องกลัวคนจองแล้วไม่มานั่งด้วย เพราะว่าสมมุติว่าเอ็มจองไว้บ่าย3โมงบ่าย3โมงเอ็มไม่ไปเช็คอินที่โต๊ะ เดี๋ยวบ่าย3โมง15ทีมันดีดโต๊ะออกให้คนอื่นเข้ามาทำงานแทนได้ อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งของ
ว้าว
Zoom ที่เรียกว่า Zoom Workspace นะคะ
ก็ถือว่าเยอะขึ้นมากนะคะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นแค่จุดเล็กๆ มากๆเลย อันเนี้ยสำหรับแค่พนักงานใช้เนอะแต่ถามว่าถ้ามันมากกว่านั้นล่ะ วันนี้ ทุกคนในบริษัทเนี่ยควรจะมีเบอร์ต่อที่เป็นเบอร์ออฟฟิศเพื่อที่จะต่อตรงมาได้ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยากให้เบอร์มือถือกับทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดมัวแต่ให้เบอร์ออฟฟิศเนี่ยเราพวกเซลล์ต่างๆจะออกไปทำงานข้างนอกไง Zoom มีระบบที่เรียกว่า Zoom Phone ค่ะ เขาสามารถที่จะทำงานได้ทั้งบนโทรศัพท์ตั้งโต๊ะ บนคอมพิวเตอร์ บนมือถือ บนแท็บเล็ต บนทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นวันนี้บริษัทเป็น hot seat แล้วพนักงานนั่งไม่ชนกัน เขาสามารถไปใส่ in ตัวของเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศของเขาอะที่ตรงไหนก็ได้ โทรมาหาโอเปอเรเตอร์ที่ออฟฟิศ โอเปอเรเตอร์สามารถกดดูได้เลยว่าอุ้ยซูมเบอร์ต่ออะไร แล้วก็ต่อแล้วมันก็เด้งปุ๊บมาที่
พนักงานท่านนั้นเลย
ตัวคนเอ็มเลย โดยที่เอ็มไม่จำเป็นต้องประจำอยู่ที่โต๊ะที่เครื่องตรงนั้นเลย ที่เรียกว่า Zoom Phone นั่นเองนะคะ และที่สำคัญยังมีในส่วนของที่เรียกว่า Contact Center ด้วยนะคะ
โอ้โหเจ๋งมากเลยนะคะก็ทั่วไปเนี่ยเอาว่าลูกค้าทั่วไปที่รู้จักในมุม Zoom เนี่ยที่ผ่านมาหลายๆปีเลยนะก่อนที่ Zoom จะพัฒนามาตรงเนี้ย45นาทีโดนตัดละ แต่สิ่งที่พี่เอ็มนำเสนอขายวันนี้ค่ะทุกท่านมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันเป็นในระดับ
ใช่
Enterprise
ถูกต้อง
ที่เหมาะสำหรับทั้งองค์กรนะคะที่วันนี้องค์กรณปัจจุบันก็ adapt เป็น work from anywhere ไปแล้วนะคะอย่างเช่นที่เราก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น More Than Zoom เนี่ยเหมาะมาก Zoom เนี่ยอย่างที่ปิ้นกำลังเกริ่นมาเลยว่ามันเหมาะกับองค์กรธุรกิจหรือแพลตฟอร์มไหนบ้างคะ
จริงๆ แล้วอะ Zoom เนี่ยค่ะ เนื่องจากเรามีไลน์ของ Product ค่อนข้างเยอะมาก แล้วมันครอบคลุมเอาง่ายๆเนอะเราคือ Communication Platform Communication ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแค่สนทนากันทางผ่านการประชุม มันคือการ Communication แบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง
ค่ะ
ระหว่างพนักงานในองค์กรเราเรียกว่า Employee Engagement และระหว่าง Customer ก็คือ Customer Engagement เรามี 2 ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ Zoom เนี่ยจะเหมาะกับทั้งบริษัทขนาดเล็ก กลางใหญ่ เอกชน Enterprise ทำได้หมดเลย อยู่ที่ว่าคุณอะอยากที่จะเอา Zoom อะเข้าไปใช้ตรงจุดไหน ตั้งแต่ต้นน้ำแม้กระทั่งโอเปอเรเตอร์ต่างๆอะค่ะ มันเอา Zoom เข้ามา adopt ใช้ได้ทั้งหมดเลย อย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งระบบโทรศัพท์เนาะเปลี่ยนมาเป็น
อืม
Zoom ได้ Contact Center แทนที่เราจะต้องมีพนักงานมากมายที่คอยดูแลในแต่ละแพลตฟอร์มเต็มไปหมดเลย วันนี้คุณเอาทุกแพลตฟอร์มมารวมกันไว้บน Zoom แล้วพนักงานทำงานตรงนั้นอะง่ายๆคนเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ SME อะถ้าเกิดเขาอยากจะปรับเปลี่ยนตัวขององค์กรเขาให้สามารถบริการได้ครบรูปแบบ แต่เขาไม่ได้มีเงินไปทำระบบ Contact Center ที่มันราคามหาศาลมาก เขาใช้แค่ Zoom พอแหละทำได้ เพราะฉะนั้นนะคะเล็กกลางใหญ่ไปจนโตถึงระดับภาคเอกชน ภาครัฐบาลไปได้หมดเลย
เราแน่นอนว่ามันมี competitor ที่มีลักษณะคล้ายๆ Zoom แต่ว่าทำไมลูกค้าองค์กรถึงจะต้องหันมาใช้ Zoom อะคะพี่เอ็ม
ก็จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า Zoom เนี่ยมันเป็นการรวมแพลตฟอร์มเนาะ
ค่ะ
หลายๆอย่างที่ใช้สื่อสารในองค์กรเนี่ยเข้าด้วยกันคำถามคือวันนี้ตัวของ
อืม
IT เอง หรือตัวของจัดซื้อเอง หรือตัวของผู้บริหารเองก็ตามเนี่ยเวลาเขาทำการให้องค์กรมันขับเคลื่อนไป เขาจะต้องมีแพลตฟอร์มเต็มไปหมดเลยในองค์กร ไม่ว่าจะเป็น CRM แพลตฟอร์ม
อ่ะถูกต้องค่ะ
Communication แพลตฟอร์มแชทเต็มไปหมดเลยถูกไหมคะก็ต้องดูแลหลากหลายเต็มไปหมดเลย วันนี้จะดีกว่าไหมถ้าทุกอย่างนั้นอะรวมอยู่ใน Zoom
เออ
คุณติดต่อที่เดียว คุณ contact ที่เดียว คุณ consult กับที่เดียว
ใช่
จบจ่ายเงินรายปีกับ
ได้ฟีเจอร์ตั้งมากมายบนแพลตฟอร์มเดียวด้วยนะคะ
Zoom ที่เดียว ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องให้พนักงานคนหนึ่งโหลดแอปเต็มไปหมดเลย หรือว่าให้องค์กรองค์กรหนึ่งมีแพลตฟอร์มเต็มไปหมดเลย Zoom อย่างเดียวจบเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะปิ๊นอยากให้พี่เอ็มเนี่ยสรุปรวบรัดนิดนึงว่า More Than Zoom เนี่ยมีฟีเจอร์เด่นๆอะไรบ้างให้อะไรกับคุณบ้างที่จะมาช่วยพัฒนาองค์กรของเขาเนี่ยให้มัน modernize มากขึ้นในด้านของการ contact
คำว่า more than Zoom คือ Zoom วันนี้ที่ทุกคนคิดว่า meeting อะค่ะ อย่างที่เอ็มพูดไปเนาะ จะ meeting whiteboard แชทคลิป หรือว่าแม้กระทั่งตัวของ
Phone
phone contact center Zoom Room นะทุกอย่างอยู่ในนั้น
Zoom Room
แม้กระทั่งที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับคนเป็นเซลล์นะ อันนี้เอ็มว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดเรียกว่า Zoom Scheduler คืออะไรรู้ไหม เวลาเซลล์คนนึงอ่ะจะให้มีคนจะมา appointment ว่าอ่ะอย่างเอ็มเป็น product เนอะเซลล์แต่ละท่านจะมาถามเอ็มว่าเอ้ยคุณเอ็มวันนี้ว่างไหมวันนั้นว่างไหมเอ็มก็ต้องไปนั่งดูปฏิทินของตัวเองว่าเราว่างวันไหน วันนี้ Zoom Scheduler ไม่ต้องค่ะ เราเปิดปฏิทินของเราไว้ได้เลยว่าโอเค เรามีสล็อตเวลานี้เวลานี้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงทำอะไรได้บ้างเราส่งลิงก์นั้นให้พนักงานคนอื่น หรือว่าแม้กระทั่งองค์กรอื่นๆที่อยากจะทำนัดเราค่ะ คุณไปดูลิงก์เลย แล้วคุณคลิกมาเดี๋ยวมัน agenda มาที่เอ็มอัตโนมัติ
เออเลือกเวลาที่เหมาะสมได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไป
ถูกต้องเอ็ม
recheck อะไรมากมายส่งลิงก์เดียวเอา calendar หนูไปเลยค่ะพี่
ถูกต้องวันนี้ถ้าคุณปิ้นจะนัดพี่แทนที่พี่จะไปดูว่าคุณปิ้นพี่ว่างจันทร์อังคารพุธเวลานี้คุณปิ้นก็ต้องมานั่งดูตัวเองอีกไม่ต้องแล้ว
เลือกนัดกันมาเลยค่ะ ดูของตัวเองอีกอันนี้ไม่ต้องแล้ว
พี่ส่งไปให้ปุ๊บปิ้นดูเลยของตัวเองกับของพี่อะกดคลิก agenda มาที่พี่เรียบร้อยนี่เรียกว่า
โอ้โห
Zoom Scheduler ค่ะ
เออเป็นแค่ไม่ หนึ่งในไม่กี่ฟีเจอร์เองนะซึ่งปิ้นเห็นว่าถ้าได้ใช้เนี่ยยังไงก็มีประโยชน์แน่นอน
ถูกต้อง
100%นะคะสำหรับผู้ที่สนใจ Zoom นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 020329999 หรือที่อีเมล zoom@vstecs.co.th ค่ะสำหรับเนื้อหาเรื่องราวดีๆของเราที่นำมาฝากกันนี้ก็จบแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย